ใครกำลังหารถประหยัดใช้งานฟังทางนี้เลยครับ ห้ามพลาดนะครับสำหรับรุ่นนี้มาแล้วครับกับ Honda City นะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม โฉมไมเนอร์เชนนะครับสำหรับคันนี้รถโดยรวมได้สวยครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางใหม่ใช้ได้ยาวเลยครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้สบายใจประหยัดมากๆนะครับกิโลละ หนึ่ง บาทโดยประมาณนะครับสำหรับคันนี้ Honda City เครื่อง พันห้าร้อย ออโต้เป็น ซี เอ็น จี มาจากโรงงานนะครับ เป็นแก๊ส ซี เอ็น จี นะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม นะครับ พวงมาลัย multifunction center lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถได้สวยมากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพงามๆนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานประหยัดใช้ง่ายดูแลสบาย คันนี้เป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่บ้านอยู่ใกล้ๆกับปั๊ม ซี เอ็น จี นะครับ ท่านชอบสนใจนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันสามร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี ผ่อน ห้า ปีก็ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังด้วยครับ ใครที่สนใจนะครับ มือเดียวป้ายแดง ยางใหม่ประวัติสวย เช็คศูนย์ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ชมได้เช็คได้นะครับ คันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบสาม เป็นโฉมไมเนอร์เชนนะครับ เป็นตัวที่ติดแก๊ส เอ็น จี วี มาจากโรงงานนะครับ เอ็น จี วี หรือ ซี เอ็น จี นั่นแหละครับ เป็นแก๊สธรรมชาตินะครับ ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ สวยๆนะครับ หรือใครที่ไม่ใช้แก๊สนะครับ อยากได้รถสภาพดีๆ ปีใหม่ๆ ราคาไม่แรงนะครับ คันนี้ซื้อได้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าไม่ใช้แก๊สก็ใช้น้ำมันล้วนได้ปกตินะครับ รถดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ ยางใหม่นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับปีนี้ถ้าเป็นไม่ติดแก๊สมาก็น่าจะประมาณ สองแสน นะครับ ฉะนั้นใครที่เข้าใจนะครับ จะใช้แก๊สก็ได้ ไม่ใช้แก๊สก็ได้นะครับ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วครับ ใช้น้ำมันล้วนไปเลยครับ มีแก๊สไว้ก็ดี ไม่ใช้แก๊สก็ได้นะครับ กับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ สวยครบจบแน่นอนนะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ ลองคิดทบทวนดูนะครับ ว่าจะชอบและถูกใจหรือไม่นะครับ ยังไม่ต้องถึงรถไฟฟ้านะครับ สำหรับคนที่หารถใช้งาน ใช้ง่ายๆ ดูแลสบาย และถ้าบ้านท่านอยู่ใกล้ๆกับปั๊ม ซี เอ็น จี หรือ เอ็น จี วี เนี่ย สามารถใช้งานได้เลยนะครับ บอกเลยว่าประหยัดมากๆนะครับ แล้วก็เป็นติดมาจากโรงงานก็คือทนทาน และก็สะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับ รถโดยรวมได้สวยนะครับ จะแก๊สก็ได้ จะน้ำมันล้วนก็ดีนะครับ เพราะว่าคันนี้ได้สภาพและราคานะครับ รถสวยๆ สภาพดีนะครับ ชุดแต่งครบเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจ ต่างจังหวัดขับออกต่างจังหวัดนี่มีปั๊ม ซี เอ็น จี ตลอดทางเลยนะครับ เพราะว่ายังมีรถบรรทุกที่เขาใช้กันนะครับ พอเขาเติมมาทิ้ง หก ลูก เจ็ด ลูก แปด ลูกอะครับ รถบรรทุกใหญ่ๆ รถเทรลเลอร์อะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ คุ้มมาก